แล้วถึงแล้ว
โอเคมึงจะให้กูกับแจ็ครออีกนานไหม
ถึงแล้วครับ
มา
ให้ไปก่อนเหรอ
เออไปฆ่าโจร
โคตรเยอะเลย
แล้ว
เพื่อนผมโดนอ่ะมา30 กว่าคนอ่ะๆเออจริง
เอาดีๆสัตว์กูใส่เกาะรอเลยพูดแค่นี้แหละ
ใครวะ ไปยังอ่ะเอายังอ่ะเอายังอ่ะ ไอ้เอ้ยอย่าบอกนะว่าหนาเอ้ย
ธรรมดาน้อง
บังยูสันเฉย
เราไม่ลองเอามอไซค์ขึ้นเรือวะ
ได้หรอมันเอาขึ้นได้ด้วยหรอ
เออเขาบอกขึ้นได้กันเรามาสี่กูบอกเลยโคตรติ๋มมาสี่คือโคตรติ๋ม
ได้หรอ
เออมันมากันเป็น10โจรเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์นี่ไงเอาแม่งเลยปะล่ะ
โจร เอาโจรเอาโจร
เอาแม่งเลยสัตว์เอาแม่งเลย
ไอ้เหี้ยปวดหัวไอ้สัตว์
เอาเลยสัตว์เอาเลยเหี้ย ไอ้กูดิเหี้ย
มือปืนไม่ได้อันนี้มือปืนไม่ได้จริง ตายตาย
เฮ้ยเหี้ยคิด ไปยังหาเลยเมื่อกี้มันตีกูเสร็จมันขำด้วยไอ้สัตว์เอ้ยมันดีไปฟื้นเอาดิฟื้นกับฟื้นไอ้เหี้ย เออสวยเอาไอ้ขี้น้องขี้ร้อยไป มุมเนี้ย เต็มหัวไอ้เหี้ยไม่ตาย ยังไม่ได้เล่นเหี้ยเลย
พี่เปียพี่เปียอยู่พี่เปียอยู่
ไอ้เกิบไอ้เกิบไอ้เกิบเกิบเฮ้ยชุบแล้วแยกย้ายได้เปล่าชุบแล้วแยกย้ายได้เปล่า
เขาเรียกไงจริงเปล่าจริงเปล่า
จริงจริงจริง
จริงหรือเปล่า
จริงจริง
เดี๋ยวถามเพื่อนแป๊บถามเพื่อนแป๊บ
ไม่โกหก
มึงคิดว่าเหลี่ยมไหม
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมชุบแล้วหนีไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
ชุบแล้วหนีไปเลยชุบแล้วหนีไปเลย
มาใหม่
ชุบแล้วหนีไปเลยเร็วชุบแล้วแยกย้าย
เอาแม่งดีเฮีย เยอะเยอะ
โอ้โห มีแต่โจรไอ้เหี้ยเรียกหมอละกันไอ้เหี้ย
เด้งศพกันหน่อยนะคะ หมออุ้มไม่ได้นะคะเด้งศพกันหน่อย
ชุบเลยครับหมอชุบเลยครับ
มันไม่ได้ครับ ต่อ784ครับ
ห่างไปนานว่ะสังเวียนอ่ะไม่เป็นไร
จริงๆไปห่างไปนานจริง
ห่างไปนานห่างไปนาน
งอมงอมไปเลยอะเมื่อกี้
เอาไงต่อนะ
ไปดิไปต่อ
ไปดิไอ้เหี้ยแก้มือไอ้สัตว์
เฮ้ยแล้วถ้างั้นเราก็ซื้อเรื่องไอ้พวกโจรบนเกาะได้ดิ
ได้
แล้วก็แทงแม่งเสร็จเราก็ถ่ายเปแล้วก็ล่อขึ้นฝั่งแล้วก็รู้แล้วว่ามันเป็นใคร
เต็มเลยเฮียมันทิ้งมันทิ้ง
เรือฮึบอะเรือฮึบอะเรือฮึบอะ
โอ้ยเฮีย
เรือเรา
เรือไอ้เนิร์กไอ้เนิร์ก
ไอ้เนิ
เอ้า
เอา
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 อะไรอ่ะ
ยังอยู่
ซ้ายซ้ายซ้ายมันวิ่งไปนู่นซ้าย
ตาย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 
ไหนวะ
มันวิ่งข้างหน้าใส่ก่อนน้ำเงิน
ยังไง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 
ล้ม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 
ปาด
ไหว
กูมาทวงคืนแล้วไอ้พวกเหี้ย
อ่ะแล้วพวกกูไปไหนแล้วอ่ะ มาคนเดียวโคตรเสี่ยงส้นตีนอ่ะกูบอกเลย อุ้ย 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 อยู่คนเดียว สัตว์นึกว่าเล่น Survival อยู่ โอ้โห เฮ้ยพวกเราปะวะ เฮ้ยหายไปไหนสองคนน่ะ
แตก
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วพวกเราตายหมดแล้ว
โคตรเยอะเลยโคตรเยอะกูเจอเป็น10 กว่าคนนะเมื่อกี้
นั่นแหละนั่นแหละกลุ่มนั่นแหละ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ได้ไหมครับ
ขวาขวา มันอยู่ขวามันอยู่ขวา เดี๋ยวเดี๋ยวด้วยเหี้ย แขนใหญ่แขนใหญ่
มาแล้วไอ้คนนี้มาแล้ว ไอ้แจ๊
โอ้โห ไอ้เหี้ยรอด้วยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยเฮ้ย
โอ้ยเยี่ยมวิ่งมันมาแล้วจ้า
เฮ้ยเยอะจริงเยอะจริง เยอะจริง
ไอ้ไทยไอ้ไทยไอ้ไทย
รอกูด้วยรอกูด้วย
ไอ้ไทยเหี้ยเต็มเลยสัส
รอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย เฮ้ยเฮ้ยกู เร็วเร็วเร็ว
ไหวพี่โคตรดี
เยอะจัด
เอาไงต่อ
ปราสาทเป็นปราสาทเป็นปราสาทเป็นปราสาท
ไอ้เหี้ยเสือก็แตก
พี่เสือ
เอ็นดูอ่ะ
แตกรอเหี้ยในตีอยู่แม่งโผล่พุ่มเป็น10เลยสัตว์
เฮ้ยมึงขับรถก่อนดิมึงขับรถก่อนดิมึงขับรถ
มึงว่ากองโจรเนี่ยแก๊งไหนวะไอ้สัตว์
มีทั้งแก๊งอ่ะเนี่ยทั้งแก๊ง ได้พี่แล้วเราจะไปลบลาไก่พวกนั้นไหม
โอ้โห
ที่กองกำลังใครมาเสริมอีกอะเหี้ย
ยังไงแดนติ๊กต็อก
เร็ว เรือฟรี ข้างล่างเนี่ยเรือฟรีเร็ว
ๆนะอยู่ข้างล่างไง
เรือฟรีเร็วๆกูปล้นเข้ามา
นะนี่มันเรือเขาดิผู้หญิง
ใช่ไงจะไม่ต้องเบิกใหม่ไง
ไม่เอาเรือเขาไปทำไมครับเนี่ย
ขี้เกียจเบิก
พี่แล้วไปรถ
เอ้ยแล้วทำไมมึงเดินในน้ำอ่ะ
พี่แจ็คเดินอ่ะ
ตามมาตามมา
จะเอาไปจริงๆดินึกว่าจะเอามาคืน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ขึ้นมาเลยขึ้นมา
ไม่ได้เก็บมาขอเก็บรถแป๊บนึงไม่ได้เก็บมาขอเก็บรถแป๊บนึง
นี่แหละผู้ร่วมอุดมการณ์เราอีกคน
เสียงเขาจะร้องไห้เมื่อกี้
เอาไปจริงๆดิ
จะเอาไปจริงๆดินึกว่าจะเอามาคืน
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยอ้าว
อ้าวมีแค่นี้เราพอจริงเหรอนะ
ไม่พอมีหน้ากากไหมคุณผู้หญิง
นี่ครับ
ใส่ไหม
ชื่ออะไร
ชื่อลีลา
ทิมเลยทิมเลยแล้วปล่อยเรือแล้วปล่อยให้เขากลับไปอ่ะ
เขาก็แค้นอยู่แจ็คเขาบอกเงี้ยเขาก็แค้นอยู่
ขอบคุณครับ ฮัลโหลไอ้เหี้ยไม่ค้างไม่หายสัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยาวเลยเหี้ยเอ้ย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเอาโต้ไปเลยเอาโต้ไปเลย
ไม่วะไปแจ็คไม่วะไปวะไปวะไอ้ลิงไม่วะไอ้ลิงไม่วะ
ไฮกาวไฮกาวได้เปรียบ
ไม่ไปตรงมาร์กนะไปตรงมาร์กนะ
อุ้ยเหี้ยลืมเลยสัตว์
เยอะจัดเยอะจัด มึงเก็บยากันเพลินแน่พวกเหี้ย
อ้อมซ้ายไปอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายอ้อมซ้าย มีบนเรือด้วยเห็นปะ บีบแต่ใหญ่เลยเฮียบีบแต่ใหญ่เลย
เยอะจัดเยอะจัด
เอากลับมาแค่นี้
เอาละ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 
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งไปเร็ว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 
อยู่6 คน6 คนบอกงาน6 คน6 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 คน
ไหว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 เอาดิ
หกยี่อะไรโอบซ้ายไอ้สัตว์โอบซ้ายมึงดู
อุ้ยสายเยอะจัด
ย่า
ประสาทประสาท
ใจของเรา
เฮ้ย
แล้วเอาแล้ว
มันขึ้นข้างบนมันขึ้นข้างบนมันขึ้นข้างบน
เหี้ยไทยรุดแบบไปแล้ว
ตัวใกล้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 
ตัวใกล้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 มันเอากูแล้ว มันเอากูแล้ว มันเอากูแล้ว
คนเดียวคนเดียวหลอดหลอดหลอด หลบหลบแบงในแบงในหลบหลบเลย
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งดิไม่ได้เก่งดิ
มีเนื้อป่ะมีเนื้อป่ะ
อันนี้ก็กลับบ้าน นี่กลับโรงพยาบาล
291ครับ
ไม่มีโทรศัพท์ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมใส่บิลให้ครับ
ครับผม
เฮ้ย
อยากจะพาผมไปไหน อยากจะพาผมไปไหนนี่
เสียเวลาเข็มขัด รถอยู่กาลาดรถ จุกาลา
อุ้ยลุง
เชี่ยแรงจังวะ แรงจัด รถใครไว้เฮียแล้วกูปล้นมาไม่รู้ด้วยรถใคร ไม่จูนทำไมแรงจังอะฮัลโหลเอ็ก น้อง
ขอรถคืนนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลจูนป่ะคันเนี้ย
มันเป็นของหลานลุงอ่ะ
เช็คแล้วมันไม่จูนอ่ะเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมมันวิ่ง300เลยอ่ะใช่
ลูกขับแค่24 25เองนะ
ขอลองก่อนได้ป่ะเดี๋ยวมาคืน
ไม่ได้ครับ
มันเวอร์เกินคันเนี้ยไม่ให้ลองจริงเหรอ
ก็เมื่อกี้ขับมาแล้วไม่ใช่เหรอคะ
อยากลองอีกรอบนึงได้ไหม
ไม่ใช่รถผมไงเดี๋ยวคุณไปจูนไง
รถของใครอ่ะ
เป็นรถของวาซาบิหลานลุงอ่ะ
เอาลุงไปเถอะ คนข้างๆลุงไม่พอใจแล้วน่ะ
เขาจะไปขายยาไม่มีรถ
อย่าให้เจอนะ
สัตว์เอ้ยกำลังจะเอามาลองเลย
เป็นไง
และเห็นมีสี่คนเหรอ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เก็บเยอะ
มันโดน burst damage อย่างเยอะกว่ามันจะปาดตัวที่สอง
ไอ้เหี้ยพี่ติแม่งไม่เอาน้องเอานุ่งแล้วดูไอ้แจ็คก็ยืนเป็นหมาหงอยคนเดียวตรงกลางไอ้เหี้ย เหี้ยแล้วก็นัวไม่เอาอะไรเลย
ไอ้เหี้ยนั่นก็นัวไอ้เหี้ยนี่ก็เหงา ไม่มันนิสัยมันจริงๆมันทำเป็นแสดงไอ้เหี้ยนั่นน่ะนิสัยจริง
สันดานเลยนะมันแสดงสันดาน
โอ้แรงเขาแรงสันดานจริงสันดานจริง
เย็ดไปติดเท่ซะละเดี๋ยวนี้อ่ะ
โอ้ดูดิเย็ดใส่เสื้อแบรนด์ด้วยอ่ะจีวองชี่ด้วยอ่ะคนหล่ออ่ะ
บางชีบางชี
ตึงขึ้นหล่อก็ตึง
ก็ตึงสุสานเบิร์ดปะดิ
เหี้ยในบนเกาะแม่งเดือดเกิน แล้วมันมาอย่างนี้ใครจะเล่นกับมันวะ
ตีไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างในอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เต๋ เฮ้ย JK อ่ะนะ
คนรุ่นเกาะ
อ๋อเฮียพวกเกาะ พวกแก๊งลักกี้ไอเติร์กบอก
ชัวร์ผมจกบัตร
ไปเอามันไปเอามัน
เฮ้ยพากูเปลี่ยนหน้ากากก่อนได้ปะ
จกปุ๊บเปลี่ยนเลยอ่ะ เนี่ยลักกี้เลยไอเนี่ย
มันขึ้นยากหรืออะไรอ่ะ ไหนตีไหนตี
ไปเลยไปเลย
น้ำมัน
ไม่มือเกาะดิมือเกาะดิเกาะมาดิเกาะมาดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยไปดิ
มาหมดยังอ่ะมาหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
กูไม่เห็นใครสักคน เราประเทศจะรีไอ้เหี้ยเราติดอยู่บนเกาะมั้งกูว่า
พี่ตี
ไอ้มันเบิกได้เลย มันเก็บเรือตรงไหนวะตี
ขวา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  ตรงนี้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  ตรงไหนวะที่มึงไปเจออ่ะ
โอ้โหเรามากันสี่คนสภาพ
เฮ้ยมันดิดตรงไหนได้วะไอ้ต้องถ่ายตี
มันจะดิสไหนอ่ะ
มันจะดิสนี่แหละมันตอนดิสไปแล้วไง
รถมาเรีย เฮ้ย5 วิเอาไปไหนอ่ะ
ข้างหลังโอ๊ย แล้วเข้ามามันก็ลอยหรือเปล่าวะ
ตอนนี้มันน่าจะทยอยเข้ากันมาละ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหน้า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 
โอเค เดี๋ยวปล่อย
เก็บตะเก็บก้อนเก็บตะเก็บก้อน
ปล่อยปล่อยปล่อย
เชียร์อาวุธเยอะซะด้วย โอ้โหเหี้ยเซิร์ฟเป็นแทงกูพอดี ไม่ไหวอยู่สวย2-2สวย ซ้อน เฮ้ย
ไม่ได้เก่งเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
รอเลยรอเลยรอเลย
ก็ว่าที่หนูอยากไปหนูจะอะไรได้ซื้อมา มาแล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากไปชุดโกโกวาที่หนูอยากไปแต่อะไรได้ซื้อมา แล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากไปชุดโกโกวาที่หนูอยากไปชุดโกโกวาคือสินมีดา แล้วพี่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากไปเลยไปเลยบ๊ายบาย
ตีอะไรตีอะไร
กระจอกไอ้เหี้ยไม่ได้เก่ง ไม่ใช่ใช่เปล่าใช่ดิ
ใช่ ใช่ปะวะใช่เลยไอ้สัส ไอ้คนนี้ไม่ใช่
อ้าวเวแล้ว ไม่เป็นไร
ไม่ปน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 
กว่าที่หนูอยากใส่คือกว่าคิดสินมีดา มาแล้วพี่จ๋าชุดกว่าหนูอยากใส่
เดี๋ยวมันมาอีกแน่
ไปเว้ยก่อนนี้เป็นของเราแล้วกลับกันเถอะ
อยู่นี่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  หลบดิหลบดิ
เฮ้ยหลบดิ
ไป
พี่ด้วยไปแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จ้า เฮ้ย
เราขึ้
นฝั่งก่อนไหมเราขึ้นฝั่งก่อนไหมโคตรจัดเนี่ยโคตรจัด
ใช่หรอพี่ได้มา2-3 พันอ่ะ ลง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 
ไปเลยดีกว่าทิ้งเลยทิ้งเลย
อยากปั่นนะไอ้เหี้ยก็บอกเลยอยากปั่นนะ
เรือคนหนึ่งนี่
รอแป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาให้
ไม่ถ้ายิงมันลงจากเรือได้ล่วงจากเรือมันก็ต้องว่ายน้ำมาถูกต้องไหมล่ะแล้วจังหวะว่ายน้ำมามันเป็นเนินนะเราตีมันได้ฟรีๆเลยอ่ะแต่ว่ายิงให้แล้วก็เล่นกันเลย นี่ไม่ใช่มั้งเนี่ย
เอาหมดเหรอไม่ใช่เอาหมดเลยเฮียเอาไปเอาไปเลย ไม่เคยจำมันสวยไหมไม่เคยจำอยู่ไหนวะ
แล้วเราไม่แคมป์รอมันเหรอเราวิ่งเข้าในเลยเหรอ
ต้องรอดิมาไหม
ไอ้ตีหายกะ
แอะแอะอะอะ
เฮ้ยมันมาแล้วนั่นไงยังไง ขวาไกลๆเห็นปะ
อย่าเพิ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ไกลๆเลยไกลๆเลยเนสมันซุ่มมาด้วย
เฮ้ยนะสายตาโคตรเดียวเห็นแล้วไอ้เหี้ย
สี่คนสี่คนสี่คน
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะสบายสบายสบายเฮ้ยคนละตี้เปล่าคนละตี้คนละตี้
คนละตี้คนละตี้แอบไปพุ่ม
ไป
แล้ว
ขอให้พาลงโทษมึงอย่างหนัก
มันหนีว่ะมันไม่เอา มันไม่เอามันไม่เอา
เฮ้ยยิงดิยิงดิยิงดิอย่าให้ไปอย่าให้ไปมันช่วยเพื่อนแน่ถ้ามันโดนยิงอ่ะมันช่วยเพื่อนแน่นะเออสวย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 แล้วมันก็ลงแล้วมันโดนยิงอ่ะ
เออพี่เล่นนะ
ข้อกระจอกไอ้เหี้ย
ไอ้นี่จอคนละกลุ่มนะมันเป็นจอคนละกลุ่มกันนะ
ยึดเกาะยึดเกาะทั้งเกาะ
เอ้ยมันฟาร์มอยู่ตรงแคปซูลแล้ววะ
ไปดิไปดิไปดิ
เฮ้ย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 เรือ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 
ดูที่สองนี้สองนี้
สามคนสี่คน
ไม่ใช่ใช่ใส่ใส่ใส่ม่วงใส่ม่วงมาใส่ม่วงมาใส่
ขับเข้ามาเลี้ยวมาเลี้ยวมา
ไม่เห็นแล้ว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 
มิดอยู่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 
มันรอเพื่อนมันรอเพื่อนมันรอเพื่อนมัน เก็บแล้วปะ
เก็บแล้ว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 ว่ายน้ำอยู่
3 2 1ไป
ว่ายขวาว่ายขวาว่ายขวา
ต้องตัดมันต้องตัดมัน
อุ้ยข้างหน้าข้างหน้า
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเยอะไปเยอะไปเยอะไปถอยมาก่อนใหญ่ใหญ่มันลงกันเอาได้เอาได้เอาได้ยิงได้ปะ
สวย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 ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย ตายเอามัน อ้า อ้า อ้าตีมัน
ไอ้เรือนั้นไปไหนแล้วอะโรเบิร์ต
อะไรนะ
เรืออีกลำนึงอะ
มึงจะปลอมเสียงเรียกชื่อกูนะพี่ นี่เรียกลำนึงอยู่ใต้ผาดิเนี่ย อ๋อ เนี่ยมันจอดตรงเนี้ยแล้วเอาไอ้เหี้ยนั่นมาล่อ
อ๋อไอ้เหี้ยนั่นคนเดียวมาล่อ
คนเดียวมาล่อ
เรือไกลด้วย
เฮ้ยมีคนว่ายน้ำ5-6 คนหนุนเรือไกลๆกำลังขึ้นฝั่งเลยดูดีๆ5-6 คนน่ะขึ้นเรือละ
ไอ้เหี้ยแก๊งเสื้อดำไอ้เหี้ยแก๊งเสื้อดำ
ใช่เหรอ
แก๊งเสื้อดำไอ้เหี้ยแก๊งเสื้อดำไอ้แจ๊คแก๊งเสื้อดำไอ้เหี้ยกระสุนเหลือ7 นัด
แล้วของกูอย่างอิ่มอ่ะตอนเนี้ย
พวก4 อันน่ะผมได้มา
มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไอ้แจ๊คหลบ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 วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมันวิ่งมาตรงมาทางเราเลย
มันเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปตามหลังไปตามหลังไปตามหลังไป
7 คนมันมี7มันมี7
ขวาเรือขวาเรือขวาเรือมา
มาเพิ่มไอ้ที่4 คนไหนอีกเนี่ย
ไอ้แก๊งผู้พันเปล่าเสื้อดำอ่ะ
โอ้มันมาเติมไอ้เหี้ย
โอ้ยมันมา17 คนทั้งหมด มันรวมกันแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไม่ไหวหรอกไอ้สัตว์เก่งแค่ไหนก็ไม่ไหว ข้างหลังเรือบัมกันข้างหลังเรือบัมกัน ข้างหลังมันเอากันด้วย
ใครพวกเราเหรอ
พวกเรา
พวกเราอยู่ไหนพวกเราอยู่ไหน
นั่นอะเรือไม่ใช่ลำนี้นะอีกลำนึง
มันบัมกันเหรอมันไล่บัมกัน
เออเนี่ยพวกเราเนี่ยที่บัมมาเนี่ยพวกเรา
เอาดิผมมาแล้วผม
เหมือนเก่งเหมือนเก่งไอ้สัตว์เหมือนเก่ง เหมือนเก่งไอ้เหี้ย ไหนวะ
มันตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
เรือ
ไปไหนล่ะ
เรือไปไหนเรือโดนเผาเรือโดนเผาวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง ไปเร็วไปเร็ววิ่ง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 ข้างขวามีเยอะข้างนึงข้างขวาข้างขวา ไอ้เหี้ยเรือหาย วิ่งนั่น
ไปเจอกันเจอกัน
ไอ้เหี้ยอยากเยอะ เฮ้ยมันจอดเรือแถวนี้นี่แจ็คที่มันขึ้นน่ะ
ใช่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 
พวกมัน มันพวกมันพวกมันพวกมัน
เนี่ยนี่ยิงมาดิยิงมาดิ อาตี๋ไปไหนอาตี๋หายไปเลยอาตี๋มันโซโล่อีกแล้วตายกันปะน่ะ
เยี่ยมึงเยอะเฉยๆหรอกไอสัตว์ถ้ามึงไม่เยอะกูเล่นด้วยละไอเหี้ยเมื่อกี้
จริง
มา20มาเกือบ20ไอสัตว์
มึงจะกดกู4คนกระทืบจนตายเลยไง
ไอเซิร์ฟไอตีแอบอยู่ตรงพุ่มที่เราแอบก่อนหน้านี้ไอที่กูรอพวกมึงอ่ะจำได้ปะต้องว่ายไป เอาไง แจ็คว่ายไปไหนก็ไม่รู้นะไปเอาเรือหรือเปล่าอะ
อุ้ยเชี่ยมันมานะมันมา
เยอะติดไว้ติด ไว้ติด ได้
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เอามัน
ดีดิกูดีดิกูดีดิ
ให้ไม้ได้ให้ไม้ได้ให้ไม้ได้
ว้าว ว้าว ไปดิไอ้เหี้ย กูให้หมดไอ้สัสไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งเลย
เอาก็ตึง มันมาล่าเราจะเกาะนี้เลยว่ะไอ้เหี้ยมันหิวจัดอะ
คนละแก๊งนี่ซ้ายมือซ้ายมือ
ใครวะใครวะพี่ตี๋เหรอ
เออไอ้ตีดิเอออยู่แถวนี้
ไปอยู่ดิอยู่ดิอยู่ดิ
แล้วมันก็ยืนเหงาเหงาบนเกาะไอ้เหี้ยมันทำเพื่ออะไรวะ
โดต้าดีกว่า
เรียกเวยหย่อยเวยเจ๊ดีกว่า
พี่ตี
ได้
ที่สองแล้วไป
เบอร์ที่สอง
เขาบอกว่ามันอัปเดตใหม่นะ